ด่วนเลยนะครับคุณผู้ชมหลุดจองมาฮะสำหรับ Vios รุ่น High ตัวท็อปสุดครับ คันนี้เป็นปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะฮะสีขาวๆ สวยๆ แบบนี้นะครับ ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น เท่านั้นเป็นนาทีทองแล้วนะฮะสำหรับใครที่กำลังมองหา Vios ตัวท็อปอยู่หลุดจองมาคันนี้นะฮะเจ้าของเดิมเนี่ยเขาจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะฮะวันนี้มาให้รับชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับความพิเศษของตัวท็อปคือล้อแม็กและภายในที่เป็นสีดำแดงแบบนี้นะฮะออปชั่นฟังก์ชันแบบจัดเต็มนะครับกล้องหน้าติดศูนย์มานะฮะตัวนี้ซื้อแยก ห้าพัน นะฮะจอทัชสกรีนกล้องถอยแอร์ออโต้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีครบถ้วนเลยแล้วคุณผู้ชมดูนะความสวยสดของรถในขณะที่เป็นปี สิบเก้าจุดยี่สิบ และเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น ฮะบอกเลยนะคุณผู้ชมโคตรคุ้มอย่าพลาดนะครับถ้าหา Vios ตัวท็อปอยู่ไปชมกันต่อให้จบเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะฮะพี่ๆที่สนใจ Toyota Vios มือสองทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมนะฮะบิว Vios มือสองพบกันกับผมอีกเช่นเคยนะฮะบิวเพชรยนต์ วันนี้มีรถหลุดจองมาหนึ่งคันให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะ Toyota Vios ครับ หนึ่งจุดห้า รุ่น High ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับ คันนี้เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นนะฮะ ก่อนหน้านี้นะผมรีวิวตอนรถเข้าใหม่ตอนรถปรับสภาพเสร็จให้ได้ดูกันมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ติดจองมาแล้วรอบหนึ่งนะครับวันนี้หลุดจองมาเนื่องจากเจ้าของเดิมเนี่ยเขาจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะฮะแล้วก็เลยหลุดมาให้เราได้รับชมกันอีกหนึ่งรอบนะครับใครที่กำลังมองหาใครกำกำลังจะอยากได้ Vios อยู่สักคันหนึ่งนะฮะคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดหายากนะครับที่สำคัญคือเลขไมล์เจ็ดหมื่นหายากไปกว่าเดิมอีกนะฮะเป็นรถหน่วยงานครับมือเดียวจากป้ายแดงฮะประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกนะครับมีให้ตรวจสอบได้นะครับและโครงสร้างของตัวรถนะครับการันตีด้วยสัญญาซื้อขายของเราเองนะฮะออกในสัญญาให้นะครับแล้วก็มีบริษัท Apple Auction นะครับมาตรวจสภาพรถให้ฟรีอีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับเพื่อเป็นใบเซอร์นะฮะสำหรับตัวรถคันนี้ว่าโครงสร้างเดิมแท้เกรด A ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะฮะ สี่แสนเก้าพัน บาทครับเอาราคาไปเลยตั้งแต่ต้นคลิปนะฮะถ้าสนใจตามไปดูคลิปต่อให้จบนะฮะ สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับ Vios รุ่น High ไมล์เจ็ดหมื่น ป้ายแดงอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคุณผู้ชมราคาตัวท็อปเนี่ยเกือบ แปดแสน นะครับวันนี้หั่นครึ่งเลยนะครับหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะกับเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น สี่แสนเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยู่นะครับไปดูคลิปนี้ต่อให้จบว่ามีอะไรบ้างสำหรับตัวท็อปและสภาพคันนี้สวยมากน้อยแค่ไหนนะฮะกับรถที่เป็นรถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงประวัติศูนย์ทุกระยะนะฮะโครงสร้างเกรด A ไปชมฮะด้านหน้านะครับ ลืมแจ้งคุณผู้ชมดอกเบี้ยพิเศษมีให้นะครับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับอาชีพพนักงานบริษัทนะฮะและวิสาหกิจข้าราชการนะครับไม่ต้องมีเครดิตก็สามารถรับดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับส่วนอาชีพอื่นๆได้ไหมดอกเบี้ยพิเศษได้เหมือนกันนะแต่ก็อาจจะมีเงื่อนไขบ้างเพิ่มเติมนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าผมค้าขายอ่าค้าขายเนี่ยอาจจะขอมีเครดิตบ้างสักนิดหน่อยนะครับอย่างเช่นมีบัตรผ่อนอ่าบัตรกดเงินสดหรือว่าบัตรเครดิตผ่อนมาแล้วเกินหกเดือนอะไรแบบเนี้ยนะฮะก็อย่างเงี้ยก็ถือว่าได้ดอกเบี้ยพิเศษเหมือนกันตรงเนี้ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอาชีพไหนนะครับสามารถออกรถได้นะฮะติดต่อมาได้เลยนะครับหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะครับมีบริการฝากเซ็นถึงที่นะฮะมีบริการส่งรถสไลด์ด้วยนะครับตรงนี้ก็ติดต่อได้เลยนะฮะยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม ศูนย์ แปด ห้า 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 สาม หก หก สอง แปด เจ็ด บิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการฮะเบอร์อ่าเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะครับ add ไลน์กันเข้ามาสอบถาม add ไลน์กันเข้ามาพูดคุยกันก่อนในเรื่องของรายละเอียดของอาชีพ รายละเอียดของตัวรถ อยากรู้เรื่องไหนทักมาโทรมาได้เลยนะครับไปชมต่อนะครับสำหรับด้านหน้านะฮะตัว High นะครับตัวท็อปสุด ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคอ่าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับมันก็เป็นโฉมเดียวกับตัวตัว mid ตัว High ทั้งหลายนะครับเขาเรียกว่าโฉม Gen สามนะครับแต่เป็น Gen สามแบบ minor change นะฮะถ้าเกิดว่า Gen สามยังไม่ได้ minor change เนี่ยจะอยู่ในรถปี สิบสี่ สิบห้า สิบหก ปลายปีอ่ะต้นปีประมาณนี้นะครับมันจะเป็นอีกหน้าหนึ่งอันเนี้ยพอมันเป็น Gen สาม minor change มันก็จะไล่มาตั้งแต่ สิบหก ปลายปี ส่วนมากเขาจะเรียกว่าโฉมปี สิบเจ็ดอ่า ส่วนมากจะเรียกแบบนี้กันนะครับเป็นโฉมปี สิบเจ็ด ขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับก็จะเป็นหน้านี้หมดเลย Gen สามนะครับแต่ชื่อเรียกเนี่ยหลังจากปี สิบเก้าเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปนะฮะก่อนปี สิบแปด เขาจะเรียกอ่า J E G แล้วก็ S นะครับพอข้ามมาเป็นปี สิบเก้า เป็น Entry Mid High จะปรับรุ่นย่อยเหลือ สาม รุ่นแล้วสำหรับ Vios นะครับตัวนี้ก็เป็นโฉมสุดท้ายแล้วปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับไฟหน้าอ่ะอ่ะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับกระจังหน้าเป็น V shape กันชนด้านหน้านะฮะตกแต่งมาในลวดลายของอ่าเขาเรียกว่าออกเป็นแนวรังผึ้งนิดนึงนะเพื่อระบายอากาศได้ดียิ่งขึ้นนะครับรถมีความประหยัดน้ำมันนะครับลู่ลมได้ดีนะฮะสำหรับ Vios รุ่น High นะครับล้อแม็กเนี่ยปรับมาเป็นสิบขอบ สิบหก เรียบร้อยแล้ว จากเดิมขอบ สิบห้า นะครับจัดมาเป็นสีดำ piano black นะสีดำเงาแบบนี้นะครับไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าเนี่ยจะเป็นของ แอล อี ดี ด้วยนะฮะจะไม่ใช่หลอดฮาโลเจนเหมือนรุ่นทั่วไปนะครับสำหรับตัว High นะฮะ Daytime Running Light ด้านข้างนะครับมีติดไว้ให้เป็น แอล อี ดี แบบ สี่ เม็ดทั้ง สอง ฝั่งกันชนนะครับนี่ด้านบนไฟหน้าสวยๆ โคมสวยใสนะโคมเดิมแท้เลยทั้งสองอ่าทั้งสองข้างนะครับสวยใสไม่มีรอยขีดรอยข่วนรอยกระเทาะหินอะไรนะครับผิวพรรณคันนี้สวยงามนะครับเป็นรถสีขาว ผิวพรรณไม่มีรอยขนแมวนะครับไม่มีรอยกระทงกระเทาะของหินนะครับเรียบร้อยดีสวยดีคันนี้นะครับ สี่แสนเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเก้าร้อย สนใจรีบโทรรีบทักนะเบอร์โทรผมแจ้งไว้ให้หน้าคลิป ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์ก็เข้ามาสอบถามดูนะครับในส่วนของกันชนนะครับ แล้วก็แก้มนะฮะตะเข็บนะครับเดิมๆเลยนะแนบสนิทติดกันดีนะครับ อ่ะขอให้ฟังนะเก้งๆแบบนี้เลย นะครับเก้งๆแบบนี้นะฮะเหลี่ยมสันตัวรถนะครับคมชัดไม่มีบุบไม่มีบุ๋มไม่มีลักยิ้มอะไรให้เห็นนะครับล้อแม็กนะฮะตามที่ผมแจ้งไปสำหรับตัว High นะครับแม็กเขาเนี่ยจะเปลี่ยนมาเป็นลายใบพัด two-tone แบบนี้นะครับและเป็นขอบ สิบหก เรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ Vios จะใช้แม็กเทารมดำนะฮะและเป็นขอบ สิบห้าสำหรับตัว High รุ่นเดียวท็อปที่สุดปรับมาเป็นขอบ สิบหก นะฮะแล้วก็ใช้เป็นยางแม็กใหม่แบบนี้ดิสเบรกสี่ล้อฮะระบบเหมือนกันกับตัว mid เลยกับตัวรองท็อปเลยนะครับเหมือนกันเลย อันนี้ก็แล้วแต่คนพิจารณาว่าชอบแบบไหนนะครับเบรกอ่าดิสเบรกสี่ล้อเบรก เอ บี เอส เสริมแรงเบรก บี เอ อี บี ดี มีให้ครบถ้วนสำหรับ Vios รุ่น High เรียกว่าท็อปสุดแล้วนะครับยางคันนี้เป็นยางปี สิบเก้า นะฮะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ตรงนี้ไม่พูดถึงเรื่องยางแล้วกันยางปี สิบเก้าเนี่ยผมไม่ใช้ผมไม่ให้ลูกค้าผมเอาไปใช้อยู่แล้วแต่ดอกยางร่องยางมันดีอยู่เพราะรถมาอ่ารถมันวิ่งมาไมล์เจ็ดหมื่นนะครับ สภาพหน้ายางไม่ค่อยสวยแล้วผมเปลี่ยนนะตรงนี้ไม่พูดถึงกันนะครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนใหม่ให้นะฮะเบ้าโช้คซุ้มล้อนะครับเดิมๆเลยนะฮะดูนะฮะเบ้าโช้คซุ้มล้อตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่เคยโดนแกะโดนแงะอะไรออกมานะครับเอี่ยมๆแบบนี้สวยงามนะเนี่ยพวกอ่าเขาเรียกว่าบางโคงบางโคนนะฮะก็มีโลโก้โลโก้สลักไว้ดีอยู่นะครับสวยๆฮะคุณผู้ชมกระจกมองข้างครับปรับและพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวนะครับกระจกหน้าเดิมแท้โตโยต้านะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาเป็นกระจกเดิมๆเลย acoustic glass นะครับซับเสียงนิรภัยสองชั้นนะฮะมีโลโก้บอกอยู่นะครับเป็นรูปหูฟังก็คือนิรภัยซับเสียงนั่นเองนะฟิล์มติดมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะครับเป็น สี่สิบ หกสิบ นะครับก็ดูมืดทึบดีนะฮะแต่ภายในเนี่ยเป็นฟิล์มดีนะ พอเปิดไปภายในแล้วมันจะเห็นสว่างนะครับภายนอกเนี่ยอ่าก็กันแสงได้ดีนะครับแต่ไม่ได้ถึงขนาดมืดแบบว่ามองอะไรไม่เห็นเลยนะฮะก็เรียกว่าเอาไว้กันแสงแดดได้ดีเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดครับคุณผู้ชมสวยงามนะฮะพี่ๆท่านไหนสนใจนะฮะแนะนำเลยนะตัวไฮนะฮะหายากด้วย <coughs> ขออภัยนะครับมือเปิดนะฮะต่อไปเลยนะมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับเป็นรุ่นเดียวนะครับที่มีมืออ่าที่มีมือเปิดโครเมียมแบบนี้นะครับแต่ยังไม่มีกันรอยมาให้นะกันรอยในเรื่องของการรอยเล็บของคุณผู้หญิงอะไรต่างๆนะครับตรงนี้นะครับถ้าใครต้องการเดี๋ยวผมติดเพิ่มเติมให้ได้ไม่มีปัญหาอะไรพูดไปตามนี้เลยนะครับ auto alarm นะครับ โลโก้โตโยต้านะครับกระจกเดิมแท้ทุกบานนี่ นะครับเดิมแท้ทุกบานเลยนะครับมาดูมาดูในส่วนของภายในกันนิดนึงนะครับภายในตามที่ผมแจ้งไปต้นคลิปนะฮะเบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับสีดำตัดกับแดงนะครับเป็นรุ่นเดียวที่เป็นสีดำตัดกับแดงแบบนี้และเบาะหนังเป็นทรงเดียวสำหรับตัวไฮนะครับนี่คือสิ่งที่พิเศษมากกว่าคนอื่นเขานะฮะเบาะหนังทรงสปอร์ตภายในดำแดงนะครับกล้องหน้าติดศูนย์มาให้แล้วตัวนี้ ห้าพัน นะฮะก็สเปคออปชั่นฟังก์ชันเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งคนขับอีกทีนึงฝั่งนี้ผมขอไล่โครงสร้างให้พี่ๆที่ยังไม่เคยดูรถคันนี้ได้เห็นกันก่อนนะครับสำหรับใครที่ดูรถคันนี้ไปแล้วนะรอบสองรอบนะครับก็อาจจะข้ามตรงนี้ไปได้เลยนะฮะก็อาจจะโทรมาได้เลยแล้วแต่ถ้าสนใจนะครับแต่ใครยังไม่ได้ดูนะครับมาดูต่อนะโครงสร้างรถนะครับนี่หัวน็อตเดิมๆนะครับไม่เคยขยับ นะหัวน็อตเดิมๆเลยเสา บี นะครับไล่ลงมาแผ่นเพจนะฮะเพจ อ่าปีสิบเก้าเดิมแท้นะครับนี่หัวน็อตเสา บี เดิมๆนะครับไล่โครงสร้างให้ดูต่อนะฮะตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับสำหรับพี่ๆที่ยังไม่เคยดูรถคันนี้มาก่อนนะครับที่ผมรีวิวไปเมื่อ สองสาม คลิปที่แล้วเดี๋ยวจะได้ดูกันผ่านคลิปนี้ต่ออีกรอบหนึ่งโอ้โหตะเข็บแกะยากนิดนึงนะคุณผู้ชมแน่นเอียดเลยนะครับอ่ะดู นะครับเม็ดอาร์ครอยซีลนะครับต่างๆนะคมๆกลมๆแบบนี้นะครับซื้อได้นะครับรถเราตรวจโครงสร้างสภาพเรียบร้อยแล้วนะครับเช็คประวัติศูนย์ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับโครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับกับสีกอไม้ตัดต่ออะไรพวกนี้ลืมไปได้เลยนะครับเพราะว่ามันมีใบเซอร์ออกมาให้นะสำหรับตัวรถเดี๋ยวผมมาเก็บอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะเสียเวลาพี่ๆนะครับแผงประตูเดิมๆฮะประตูเดิมๆครับประตูเดิมๆดูยังไงนะฮะ เป็นความรู้ไปในตัวนะครับซีลรถสมัยใหม่นะครับเนี่ยจะเป็นซีลแบนๆแบบนี้ นะครับถ้าอยู่ดีประตูไหนมันเป็นซีลกลมมาเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตได้เลยว่ามันไม่ใช่ประตูเดิมของ Vios นะครับมันไม่ใช่อ่าประตูเดิมของปี สิบเก้า แน่นอนนะฮะอันนี้ซีลนะครับเลขซีลเล็บจิกเข้าแบบนี้เม็ดเอาเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยมาดูด้านหลังต่อนะครับประตูด้านหลังนะกันสาดมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะทั้งสี่มุมเลยนะครับกระจกเดิมแท้ทุกบานเลยผ่อนอยู่ หกพันเก้าร้อย คุณผู้ชมราคารถเต็มๆอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทซื้อได้นะครับรถสวยๆแบบนี้นะฮะรถประวัติศูนย์นะครับนี่แกะออกมาโครงสร้างด้านหลังเนี่ยดูจุดนี้ก่อนเลยอันดับแรกนะจำไว้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังดูรถไม่เก่งไม่แม่นนะถือว่าผมแนะนำไปในตัวด้วยเลยนะครับรอยคีบโรบอทโรงงานนะฮะสำหรับรถ Vios นะครับหรือว่าเป็นรถเก๋งซีดานเนี่ยส่วนมากจะมีหมดเลยขึ้นอยู่กับว่ามันจะอยู่ตำแหน่งไหนถ้า Vios จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับถ้า Altis จะอยู่ตำแหน่งนี้นะก็แล้วแต่ว่ากันไปเป็นรอยคีบโรบอทจากโรงงานฮะคีบตัวถังนะครับไปจุ่มสีนะจะทิ้งร่องรอยนี้ไว้ถ้าร่องรอยนี้ไม่อยู่นะครับคุณผู้ชมสันนิษฐานได้เลยนะครับว่าโดนสาดสีมาแล้วโดนสาดสีเพราะอะไรล่ะก็ไปลองพิจารณากันดูนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆนะตะเข็บเดิมๆไล่เรียงจนไปถึงด้านท้ายนะครับสวยๆเดี๋ยวผมพาแกะด้านบนดูต่อนะฮะเบาะด้านหลังนะสวยงดงามเลยคุณผู้ชมเบาะหลังสวยๆเลย อึ๊บนี่นะครับตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมแบบนี้ทุกเม็ดคมๆเรียงตัวสวยๆแบบนี้นะครับอ่า ไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่วงไม่แหว่งนะแล้วก็ไม่หายไปไหนนะครับไม่โดนลบคมอะไรแบบนี้นะครับอันนี้คือการดูอย่างหนึ่งสำหรับรถมือสองนะครับก็ถือว่าเป็นความรู้ให้ในตัวแล้วกันนะครับตรงนี้ก็ใครรู้แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับไม่ว่ากันบางคนเก่งกับผมด้วยซ้ำนะฮะไฟท้ายนะครับด้านหลังนะฮะสำหรับ Vios นะครับโคมเดิมครับโคมเดิมโคมแท้เดี๋ยวพาไปเปิดด้านหลังให้ดูเป็น แอล อี ดี ครับสำหรับ Vios รุ่น High นะฮะคิ้วฝากระโปรงตัวนี้นะครับจะเป็นโครเมียมมาด้วยนะถ้ารุ่นอื่นเนี่ยมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแต่เป็นรุ่น High เนี่ยมันจะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับมีกล้องหลังมาให้เรียบร้อยแล้วโลโก้ Vios ฮะโลโก้ Toyota ครับติดตั้งอยู่ครบถ้วนนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังครับมีให้สองจุดนะฮะสำหรับ Vios รุ่น High นะครับมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้สองจุดก็เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงนะฮะมีทั้งกล้องถอยมีทั้งเซ็นเซอร์แจ้งเตือนนะครับก็ เรียกว่า safe ในขณะที่เราถอยได้พอสมควรเลยทั้งเซ็นเซอร์ทั้งกล้องถอยนะกล้องถอยเอาไว้ดูมุมนะครับเอาไว้ดูว่ามีอะไรบดบังสายตาเราหรือเปล่านะครับส่วนเซ็นเซอร์ก็เอาไว้กะระยะได้ดีนะครับสำหรับคนที่มองกล้องหลังไม่แม่นนะฮะเซ็นเซอร์ก็จะบ่งบอกได้ดีพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดฝาท้ายดูกันนะฝาท้ายเนี่ยเปิดได้จากรีโมทนะครับรีโมทเขาจะเป็น keyless แบบนี้นะสำหรับรุ่น High นะพิเศษอีกหนึ่งอย่างก็คือเป็นปุ่ม Push Start ครับคุณผู้ชมนะก็ไม่มีรุ่นไหนแล้วที่เป็นปุ่ม Push Start มี Vios รุ่นเดียวนะราคามันก็เลยโดดเหลือเกินนะฮะจากป้ายแดงเนี่ยนะเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพันนะครับรุ่นอื่นเขาขายอยู่ประมาณ หกแสนเก้านะห้าแสนเก้านะครับรุ่นรุ่นรองรองลงมานะครับ Vios รุ่น High ก็ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน เลยแต่วันนี้ราคามันต่างกันไม่เยอะนะครับระหว่าง Vios รุ่น High กับ Vios รุ่น Mid ต่างๆมันมัน diff กันอยู่ สองสาม หมื่นเองนะครับซื้อได้แล้วถ้าเป็นป้ายแดงก็อยู่ประมาณ เก้าหมื่น นะครับที่มันเป็นข้อแตกต่างนะฮะเลยทำให้รถคันนี้ออกมาน้อยนะครับเพราะว่าราคามันต่าง เก้าหมื่น แต่ได้ออปชั่นอะไรเพิ่มเติมมาไม่ได้เยอะมากมายนะครับคนก็เลือกเล่นรุ่นรองท็อปกันดีกว่าแบบนี้แล้วล้อแม็กก็ไม่เปลี่ยนกันเองได้ถูกไหมฮะอ่ะเรามาดูด้านหลังกัน ฝาท้ายเปิดกดค้างเปิดเด้งออกมาได้นะครับเรามาดูฝาท้ายหัวน็อตนะครับนี่ อันดับแรกนะครับหัวน็อตไม่เคยขยับครับคมๆแบบนี้นะครับซีลนะฮะเอาเล็บจิกเข้าเดิมๆนะครับเนี่ยกดเล็บจิกเข้าเห็นไหมฮะเป็นรอยเล็บผมนะรูนะฮะรูระบายอากาศนะครับเวลาขึ้นรูปเหล็กกลมๆคมๆแบบนี้เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับฝาเดิมๆเกล้งๆแบบนี้นี่หัวน็อต นะครับเดิมๆไม่เคยขยับไล่มาต่อด้านหลังนะฮะคานด้านหลังนะครับเดิมๆฮะไม่เคยโดนแกะโดนแงะออกมานะครับนี่มันจะมีริ้วมีรอยมาบ้างนะเวลาขนคงขนของเงี้ยนะคุณผู้ชมมันอาจจะโดนรอยขีดรอยข่วนมาบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับเวลาขนของใหญ่ๆท้ายเดิมๆฮะตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับนี่ท้ายเดิมๆเวลาดูต้องดูท้ายแบบนี้ด้วยนะเม็ดอาร์คอยู่หรือเปล่านะครับสีจับไปเนี่ยเป็นเปลือกส้มหรือเปล่าอันนี้ต้องดูนะครับด้านหลังนะฮะเปิดมานะครับแผ่นรองหลังมีนะเขาเรียกว่าถาดรองท้ายนะครับมีมาให้สำหรับ Vios รุ่น High นะครับเปิดโครงสร้างดูกันนิดนึงอ่ะพรม นะครับ Vios ตัว High นี่จะหลายชั้นนิดนึงคุณผู้ชมเปิดยากและหนักด้วยนะถ้าผมเอามือค้ำไว้อย่างเงี้ยนะครับอ่ะเปิดขึ้นมานะครับ นี่ซีลทางมะพร้าวนะครับเดิมๆสีขาวๆเปลือกไข่แบบนี้ไล่ยาวไปเลยเม็ดอาร์คตะเข็บเดิม นะครับนี่เปิดมาก็รู้เลยนะครับถ้าซีลทางมะพร้าวสีขาวๆแบบนี้นะคุณผู้ชมมันเป็นสีบรอนซ์เงินเมื่อไหร่หรือเป็นสีเดียวกับตัวรถเมื่อไหร่นะครับสันนิษฐานได้นะครับที่มันไม่ใช่สีนี้นะฮะสันนิษฐานได้เลยครับคุณผู้ชมว่ารถมีการพ่นสีมานะครับและถ้าพ่นถึงขนาดข้างหลังนี่ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีดูรถนะครับแผงตั้งท้ายเดิมๆฮะตรงนี้เป็นส่วนที่จะต้องโดนเยอะที่สุดนะครับถ้าเกิดว่ารถมีปัญหามานะครับตรงนี้ต้องทำแน่นอนถ้าโดนจิ้มมาถึงข้างในนะครับก็ถือว่าชนหนักแล้วนะครับก็ไม่แนะนำที่จะซื้อนะครับอันนี้เดิมๆนะครับทั้งสองฝั่งอ่า สี่แสนเก้าพัน คุณผู้ชมฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเก้าร้อย นะฮะได้รุ่นท็อปผ่อน หกพันเก้าร้อย แบบไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพนะครับหรือจะซื้อสดก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะตรงนี้ก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะโทรมาติดต่อมานะครับไฟเบรกดวงที่สามครับเป็น แอล อี ดี มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะกระจกเดิมแท้ Toyota นะครับมีไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยนะครับติดฟิล์มมาให้รอบคันนะครับสวยงามตามท้องเรื่องเลยสำหรับ Vios รุ่น High คันนี้นะผิวพรรณรอบคันสวยงามเป็นรถสีขาวนะครับใครถูกโฉลกกับรถสีขาวใครชอบรถสีขาวอยู่แล้วเป็นทุนเดิมแนะนำเลย Vios รุ่น High ขับแล้วไม่เหมือนใครแน่นอนในท้องตลาดนะแล้วแล้วแล้วมีน้อยด้วยต้องบอกแบบนี้แล้วมีน้อยด้วยคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่า Vios รุ่น High จะไม่ค่อยเห็นตามถนนเท่าไหร่นะครับน้อยจริงๆมีน้อยนะฮะลูกค้าหากันเยอะนะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อโครงสร้างด้านหลังนะครับ สี่แสนเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเก้าร้อย สนใจรีบติดต่อนะฮะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด บิวเพชรยนต์นะครับยินดีให้บริการนะฮะหลุดจองมาให้แล้ววันนี้แนะนำเลยนะครับรอยครีบระบบโรงงานเหมือนกันนะครับนี่ สวยๆนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆอ่าประมาณนี้ นะครับขึ้นมาด้านบนนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับเรียงตัว สวยๆคมๆแบบนี้ ประมาณนี้ด้านหลังนะครับ มีรอยตะเข็บเม็ดอาร์ครอยแต้มสีโรงงานอ่ารอยขี้ระบอดโรงงานอยู่ครบถ้วนนะครับ เบาะหนังนะด้านหลังสวยๆนะฮะแน่นๆ สีดำแดงตามสไตล์ของ Vios หลังคาไม่มีรอยเจิมอะไรนะครับ รถหน่วยงานประวัติศูนย์ทุกระยะนะฮะตั้งแต่หมื่นโลแรกเลยนะครับสำหรับ Vios หน่วยงานของเราทุกคันนะครับ มือเปิดนะเป็น Smart Entry นะครับ จะมีกลุ่มอ่าปุ่มปลดล็อก ปลดล็อกรถล็อกรถได้นะครับ เพราะว่ากุญแจก็เป็น keyless นะครับ เปิดมาภายในดูแผงประตูก่อนอันดับแรกเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไฟแป๊บนึงอ่ะแผงประตูนะฮะคุณผู้ชมเดิมๆเลยฮะแดชบอร์ดด้านล่างด้านบนเป็นสีดำนะครับ ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับ ฟังเสียงดูพลาสติกขึ้นรูปนะครับ แผง control นะฮะก็จะตกแต่งด้วยสีดำ metallic เป็นสีดำเงานะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าออโต้ได้ด้านขวาจะมี protection jam กันหนีบให้นะครับ central lock นะครับมีให้นี่ประตูเดิมๆเม็ดโอเม็ดอาร์ตเดิมๆเนี่ยประตูนะครับเนี่ยเล็บจิกเข้าแบบนี้นะครับรอยซีลเหลี่ยมประตูต่างๆเดิมๆแบบนี้ไล่มาสวยๆนะครับ เรามาดูโครงสร้างกันก่อน <coughs> ขออภัยครับคุณผู้ชมนะครับหัวน็อตเม็ดอาร์คครับเดิมๆฮะหัวน็อตเสาบีนะครับเดิมๆเลยไล่ลงมานะฮะสติ๊กเกอร์ลมยางอยู่ครบถ้วนนะครับหัวน็อตเสาบีครับเดิมๆครับไม่เคยขยับอะไรนะฮะเบาะภายในครับสวยงามนะฮะเบาะอ่าปีกเบาะคนขับนะครับไม่ต้องไปหนุนอะไรเพิ่มเติมนะครับมาเนียนๆสวยๆอยู่แล้วนะครับปีกเบาะทั้งหลายนะฮะเบาะทรงสปอร์ตสีดำแดงงดงามเลยฮะพวงมาลัยครับ multifunction นะฮะฝั่งซ้ายนะเอาไว้ control ในเรื่องของเครื่องเสียงนะครับเปลี่ยนสายอ่าขออภัยเปลี่ยนเสียงนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงเป็นโหมดทั้งหลายนะครับตรงนี้ก็ได้เลยนะครับระบบนะฮะปุ่ม push start นะครับกุญแจเป็น keyless ตามที่ผมแจ้งไปนะการลื่นการถลาย traction control มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้า นี่คือระบบ option function ของ Vios รุ่น High ฮะเรียกว่าครบถ้วนนะครับทุกการใช้งานนะครับขออนุญาตขึ้นมาบนตัวรถเหยียบเบรกนะครับกดปุ่ม push start เรียบร้อยฮะดูเลขไมล์กันนิดนึง เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อย โลคุณผู้ชมฮะสำหรับ Vios รุ่น High ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ครับ ราคา สี่แสนเก้าพัน ฮะฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเก้าร้อย ดูใบสคบกันนิดนึงนะครับ ผมไม่เคยบอกผ่านบอกเกินนะครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น High นะฮะ สี่แสนเก้าพัน บาท ไมล์ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะครับ เอาราคาไปตามนี้เลยตามที่บริษัทแจ้งนะครับ ไม่เคยบอกผ่านบอกเกินแม้แต่บาทเดียวนะครับ ตรงนี้ก็ขอให้สบายใจกันได้เลยนะฮะซื้อรถกับผมบิวเพชรยนต์นะครับ ซื้อรุ่นอื่นนะซื้อกับใครก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น Vios เป็นยาริสนะครับ แนะนำเลยบิวเพชรยนต์เท่านั้นนะครับ ผมชำนาญผมขายแต่ Vios กับยาริสนะฮะก็สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ จอ touch screen นะครับ กล้องถอยมีมาให้นะครับ รองรับในส่วนของอ่า T-Link นะครับ บลูทูธนะ ดี วี ดี ได้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถต่อมือถือดู map ดูอะไรได้นะครับ ทั่วไป ดี วี ดี ได้นะครับ มีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยแล้วพร้อมกับเลนส์กะระยะด้านหลัง แล้วก็เซ็นเซอร์อ่าเซ็นเซอร์แจ้งเตือนเวลาถอยนะครับ มีให้ครบถ้วนเลยนะครับแอร์ออโต้เรียบร้อยครับ แบบนี้นะฮะความเป็นแอร์ออโต้ก็แล้วแต่คนชอบนะสำหรับผมนะผมผมเฉยๆนะครับ ไม่ว่าจะแอร์ออโต้หรือแอร์หมุนนะเวลาผมหนาวผมก็ต้องมาปรับอยู่ดีต้องมากดหมุนอยู่ดีแบบเนี้ยเห็นไหมคุณผู้ชมผมเบาแล้ว อันนี้ก็เพิ่มอุณหภูมิก็เพิ่มได้ลดได้ สรุปสรุปแล้วผมก็ต้องมาหมุนอยู่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอร์ออโต้หรือแอร์ธรรมดาผมไม่ซีเรียสนะจุดๆนี้นะครับเกียร์ออโต้ ซี วี ที แบบ เจ็ด สปีดครับหัวเกียร์เป็นสีดำเมทัลลิกนะฮะเป็นรุ่นเดียวนะกับรุ่น High อ่ากับรุ่น Mid นะครับที่จะเป็นหัวเกียร์แบบนี้นะครับแล้วก็หุ้มหนังมาให้เรียบร้อยก้านเกียร์เป็นโครเมียมนะครับเกียร์เป็น ซี วี ที เจ็ด สปีดแบบขั้นบันไดนะแอร์แบ็กมีให้คู่หน้านะครับแอร์แบ็กมีให้คู่หน้าเรียกว่าครบครันทุกความปลอดภัยและออปชั่นฟังก์ชันครับเพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวันนะและไม่เขาเรียกว่า ไม่ไฮเทคจนเกินไปนะครับเพราะว่าลูกค้าบางท่านเนี่ยที่เล่น Vios เนี่ยผมเชื่อว่าพอจะ พอจะมีอายุพอสมควรแล้วแหละนะฮะที่ซื้อรถได้สักคันหนึ่งอะนะครับบางคนเนี่ยไม่ชอบอ่าเทคโนโลยีไฮเทคเยอะนะฮะเพราะใช้ไม่เป็นนะครับ Vios เนี่ยเหมาะสำหรับคนกลุ่มนี้นะครับต้องบอกเลยว่าผมส่วนตัวผมก็เหมือนกัน อย่างเช่นมีแบบแจ้งเตือนการชนอะไรเงี้ยนะผมไม่ได้ใช้เลยนะครับ ผมชอบแบบว่า อ่าเขาเรียกว่าไงเนี่ยคุณผู้ชมโบราณโบราณแบบนี้นะครับ Vios นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ตอบโจทย์นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะฮะต่อในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถนะครับเชิญรับชมฮะ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับแล้วก็โครงสร้างด้านหน้าตัวรถนะครับเดี๋ยวผมมาไล่ให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับ Dual วี วี ที ไอ ตามสไตล์ของ Vios เลยเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นท็อปสุดหรือว่ารุ่นล่างสุดนะฮะใช้เครื่องยนต์ตัวนี้แหละนะฮะอ่า สอง เอ็น อาร์ นะครับ เอฟ เค อี นะครับสำหรับรหัสเครื่องยนต์นะฮะก็ถือว่าใช้ได้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะฮะสี่สูบแถวเรียง ดี โอ เอช ซี นะครับอัตราการประหยัดน้ำมันก็ถือว่าค่อนข้างจะตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับด้วยเครื่องยนต์ที่เป็นหนึ่งร้อยแปดแรงม้านะครับอัตราการประหยัดน้ำมันวิ่งอยู่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด โลลิตรได้นะในความเร็วที่คงที่นะครับแต่ถ้ารถติดๆนะมันก็ลดทอนกันไปนะอันนี้ก็ต้องเข้าใจกันนิดนึงสภาพห้องเครื่องนะครับสวยเดิมเลยคุณผู้ชมนะหัวน็อตเม็ดอาร์คต่างๆนะครับสภาพห้องเครื่องคือแห้งสนิทไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันไหลรั่วซึมออกมาให้เห็นนะครับเดิมๆเสียงเครื่องยนต์เดินนิ่งๆในขณะที่ผมเปิดแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับเสียงเครื่องยนต์ทำงานพร้อมกับแอร์นะคอท่อต่างๆคุณผู้ชมดูข้างในนะฮะสี mark โรงงานต่างๆนะสีชมพูชมพูนะครับก็อยู่ครบถ้วนนะครับเบ้าโช้คนะฮะเดิมๆครับ ตะเข็บไม่เคยโดนแกะโดนแงะนะครับเบ้าโช้คมอกอติดอยู่ครบถ้วนนะครับคานซับแรงกระแทกด้านในนะครับอยู่ๆเดิมๆนะสวยๆเลยตาปั๊มโตโยต้าคุณผู้ชม เดิมๆนะครับ สวยๆนะก็ถือว่าโอเคนะครับฝากระโปรงเดิมแท้นะครับหัวน็อตไม่เคยขยับด้วย นะลูบฝุ่นให้ดูนะครับหัวน็อตไม่เคยขยับด้วยเป็นฝุ่นอย่างเดียวนะครับสวยๆเลยเป็นอาร์คเรียงตัวคมๆแบบนี้นะครับโครงสร้างเดิมๆนะแก้มเดิมคานเดิม นะครับไฟหน้าเนี่ยคุณผู้ชมไล่มาให้ดูนะครับอ่าไฟหน้านะครับไทยโคยโตะเดิมแท้นะครับของ Toyota เลยไทยโคยโตะนะไล่มาฝั่งนี้นะครับหัวน็อตนะครับเดิมๆไฟหน้านะฮะเดิมๆ นะครับไล่ไปโครงสร้างนะฮะ อ่าไม่คดไม่งอนะครับเบ้าโช้คเดิมๆครับหัวน็อตตัวในทั้งหลายฮะเม็ดองเม็ดอาร์ค สวยๆครับหัวน็อตฝากระโปรงครับคมๆแบบนี้นะซีลเอาเล็บจิกเข้านะฮะเดี๋ยวจิกให้ดูนะครับผม ผมไว้เล็บเพื่อจิกซีลเลยนะจิกจนดำหมดแล้วนะเล็บนะฮะก็สติกเกอร์มอขออภัยสติกเกอร์เหรียญบาทนะครับก็ติดตั้งอยู่ครบถ้วนนะครับเหลืองๆแบบนี้แหละนะฮะของแท้แน่นอนนะครับเพราะว่าสีขาวนะครับด้านบนเล็บจิกเข้า เป็นรอยเล็บโอเคนะครับเดิมๆทุกอย่างคุณผู้ชม สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันเก้าร้อย ซื้อได้นะคุณผู้ชมวีออสรุ่นไฮนานๆจะหาอ่าเขาเรียกว่าหายากนานๆจะมาทีนะครับและคันนี้ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นคุณผู้ชมนะครับ สี่แสนเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันเก้าร้อย คุณผู้ชมฮะ ซื้อได้นะครับสำหรับใครที่สนใจจริงๆนะครับติดต่อมาได้เลยเบอร์ผมแจ้งไว้ให้แล้วหน้าคลิปนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด บิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะฮะ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ทุกที่นะครับทั่วประเทศนะอยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้ติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับมาแจ้งเตือนให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกรอบนึงนะครับสำหรับ Vios ที่หลุดจองมานะครับรุ่นไฮไมล์เจ็ดหมื่นนะหายาก ถ้าสนใจแนะนำเลยนะครับรีบโทรมานะครับเดี๋ยวมันจะไปซะก่อนนะเหลือคันเดียวด้วยในบริษัทนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ